ต้มจืดมะระ ต้มยังไงให้น้ำใสไม่ขุ่น สีสวย น่ารับประทาน พร้อมกับวิธีลดความขมของมะระด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับกันเลยค่ะ ดูให้จบทุกขั้นตอนนะคะ เลือกมะระแก่จัดค่ะ ตาห่างๆ อวบๆ ตัดหัว หั่นประมาณนี้ค่ะ หั่นให้เท่าๆกัน ตัดท้ายออก แม่บ้านจะหั่นเป็นสามชิ้นนะคะ ชิ้นเท่าๆกัน ปาดเอาไส้ออกค่ะ นี่ค่ะ หั่นจนหมด แล้วนำไปเคล้าเกลือขยำขยำล้าง สองสาม น้ำ เสร็จแล้วพักไว้ค่ะ เห็ดหอม สิบห้า ดอก ใครจะใช้มากใช้น้อยตามชอบค่ะ ตัดเอาขาแข็งๆออกค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอคำ ต้องแช่น้ำให้นิ่มก่อนนะคะ ถึงมาหั่นได้ วัตถุดิบต่างๆ พร้อมแล้วนะคะ ถ้าใครจดไม่ทันก็แคปหน้าจอหรือแชร์โพสต์ เก็บไว้ดูได้ค่ะ อัตราส่วนปริมาณก็ตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรก ตั้งน้ำปริมาณประมาณ สาม ลิตรค่ะ ใส่เกลือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ รากผักชีบุบ กระเทียมจีนบุบ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ผงปรุงรสที่ใช้ทำจากวัตถุดิบธรรมชาติค่ะ ซีอิ๊วขาว หม้อใหญ่นะคะ ใส่ไป ห้า ช้อนโต๊ะ น้ำปลา สอง ช้อนโต๊ะ ตามด้วยพริกไทยเม็ดค่ะ เห็ดหอม เก๋ากี้ค่ะ บำรุงสายตา ลดน้ำตาลและไขมันในเลือดดีค่ะ ปิดฝาต้มให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือด ใส่กระดูกหมูค่ะ กระดูกหมูเคล้าเกลือ ขยำขยำล้าง สองสาม น้ำให้สะอาดก่อนนะคะ ไม่ต้องคนค่ะ ปิดฝา ต้มไฟอ่อน นำมะระมาต้มในน้ำเดือด สาม นาทีค่ะ เพื่อลดความขม เสร็จแล้ว ตักขึ้นน็อกในน้ำเย็นอุณหภูมิปกติค่ะ เนี่ยค่ะ ลดความขม และทำให้สีของมะระสวยงาม นำมาใส่ในหม้อต้มค่ะ เนี่ยค่ะ สีสวยงามเลยนะคะ มะระสีเขียวสวย ปิดฝาต้มไฟอ่อนค่ะ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ไม่ต้องคน แม่บ้านต้มมาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เช็คดูความนุ่มของหมู ความนุ่มของมะระ เนี่ยค่ะ ให้ได้ตามที่เราชอบนะคะ หมูก็นุ่มดี มะระก็นุ่มประมาณนี้ค่ะ กลิ่นหอม น่ารับประทานยิ่งนักค่ะ เนี่ยค่ะ เรามาตักใส่ถ้วย จัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ต้มจืดมะระของแม่บ้านสูตรนี้ อร่อยค่ะ รสชาติกลมกล่อมบางๆ ไม่เข้มมาก สดคล่องคอ น้ำใสไม่ขุ่นค่ะ สีเหลืองทอง น่าซดสุดๆ แม่บ้านทำหม้อใหญ่ๆ ตักมัดใส่ถุง ใส่ช่องฟรีซไว้ เวลาทานก็นำมาอุ่นค่ะ ไม่ต้องต้มกันบ่อยๆ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ